แล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอการสร้าง แบบจำลอง3มิติของ footing พร้อมกับเหล็กเสริมในตัว FreeCAD นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ผมนำมาจากแบบบ้านครอบครัวไทยร่วมสมัยนะครับของกรมโยธาธิการก็จะมาทดลองทำเป็นแบบ3มิติ แบบที่ได้มามันจะเป็นแบบก่อสร้างแบบ2มิติแบบนี้นะครับทีนี้เราก็มาดูกันว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่เราจะต้องนำเอาไปใช้นะครับระดับแรกสุดก็คือเป็นขนาดของเจ้าตัวคอนกรีตนะครับคอนกรีตตัวนี้เราก็จะสร้างเป็นขนาดกว้าง 1 เมตรคูณ 1 เมตรลึก 30 เซนนะครับถัดไปก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าตัวเหล็กเสริมนะครับก็จะเป็นเหล็กเสริมตัว U ตัวนี้นะครับเป็นขนาด diameter 9 มิลลิเมตรครับจำนวน 6 เส้น 3 2 ทิศครับอีกอันหนึงก็จะเป็นเหล็กที่ใช้รัดรอบนะครับเป็นเบอร์ 9 เหมือนกันนะครับ ทีนี้ต่อมาที่เราจะต้องไปพิจารณาในการทำโปรแกรม FreeCAD ก็คือเราจะใช้เหล็ก ซึ่ง ถ้าเป็นประเทศไทยเราเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นตัวหักตรงนี้นิดนึงซึ่ง shape ตัวนี้มันจะไม่ใช่เป็นตัว U มันจะเป็นเหล็กตัว C ฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะสอนทำในคลิปต่อไปเพราะว่าต่างประเทศเขาจะใช้เป็นทรงตัว U ฮะแล้ว FreeCAD เขาก็เลยเตรียมมาแค่นี้ครับเป็นตัว U แล้วนั้นจะไม่เป็นรูปตัว C นะครับสำหรับตัว C เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ระยะหุ้มที่เราใช้นะครับก็จะเป็นระยะหุ้มของคอนกรีตที่สัมผัสกับดินเพราะว่าคอนกรีตตัวนี้น่าจะโดนดินนะครับโดนน้ำก็ใช้ระยะหุ้มอยู่ที่5 เซนหรือ 50 มิลลิเมตรที่จะนำไปป้อนใน FreeCAD ครับ ถัดไปนะครับข้อมูลที่เราสนใจและต้องเตรียมก็คือเจ้าข้อมูลของตัวนี้ฮะ FreeCAD เขาจะมองว่าจะมีตัวแกนเหล็กอยู่ฮะแกนเส้นเดี๋ยวจะมีตัวลวดเวลาเขา generate จะมีลวดอยู่ข้างในนะครับเป็นเส้น polyline แต่นี้ก็จะเป็นแค่เส้นเฉยๆนะครับก็เราจะเรียกว่าเป็นแกนเหล็กแล้วกัน ดังนั้นเวลาเขาทำงานมาเนี่ย FreeCAD มันก็จะ render ออกมาให้กลายเป็นในตัว เส้นเหล็กเสริมคอนกรีตซึ่งจะเป็น diameter นะครับเดี๋ยวไปเราจะป้อนเป็น diameter ของตัวเหล็กเสริมแล้วถัดมานะครับระยะที่เราต้องไปป้อนนะครับมันก็จะเป็นระยะฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือระยะหุ้มมันก็ต้องเอาระยะตัวนี้เป็นระยะหุ้มคอนกรีตแล้วก็บวกด้วย diameter หาร2นะครับที่ต้องป้อนจริงๆคือจะไม่เหมือนซอฟต์แวร์ตัวอื่นซอฟต์แวร์ตัวอื่นนี่จะวัดถึงผิวแต่ซอฟต์แวร์ตัวนี้จะวัดถึงแกนนะครับก็ต้องเอาข้อมูลตัวนี้นะครับนำไปป้อนในตัว FreeCAD ครับ เมื่อเราเปิด Dialog เราจะเห็นได้ว่าเราก็จะพิจารณาต่อไปนี้ บริเวณของเหล็กเสริมนะครับก็ด้านซ้ายก็เท่ากับระยะหุ้ม 50เนี่ยระยะหุ้ม 50 บวกด้วย diameter ในที่นี้เราจำมาว่าเป็นเบอร์ 9 นะครับหาร 2 ครึ่งหนึ่ง50 บวก 9 หาร 2 ด้านฝั่งซ้าย แล้วด้านล่างก็เอาที่ 5 เซนนะครับบวก diameter หาร 2 ครับเหล็กเส้นชุดแรกก่อนแล้วก็ top cover อันนี้เราลงมาเป็นตัว U ก็เอา 5 พอนะครับ rounding นะครับตัวนี้เดี๋ยวใช้เบอร์ 3 นะครับอันนี้ก็ใช้ front cover front cover บังเอิญว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่เหล็กเม็ดตัวนี้แล้วก็ชิดริมไม่ได้ดังนั้นมันต้องเป็น 50 บวก 9 แล้วก็ทดไปอีกเท่ากับตัว rounding ตัวนี้ครับถ้าเราดัดเหล็กตัวนี้นะครับถ้าเป็น diameter ตัว D ตัว D เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ 6 คูณด้วย diameter แต่คราวนี้เรา rounding เอารัศมีก็เหลือแค่ 3 นะครับ ถัดไปก็ใช้เหล็กเบอร์ 9 นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเหล็กเส้นนะครับ 6 นะครับ เตรียมตัวไป ทำด้วย FreeCAD กันต่อไปเลยครับ ต่อแล้วครับเราก็มาเริ่มทำไอตัวฐานรากดูกันนะครับอันดับแรกก็ทำการปรับไอตัว Workbench ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ตัว Arc Workbench ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการกดตัวโทษทีทำการเปิดไอตัว New Document นะครับ เอาละพอ New Document เสร็จนะครับ เราก็มาเริ่มทำฐานรากกัน จริงๆแล้วตัว FreeCAD เนี่ยมันจะสามารถทำไอตัวฐานรากได้นะครับ โดยการกดปุ่ม ตรงบริเวณตัว Structure นะครับพอกดมาปั๊บก็สามารถทำการป้อนลงตัก Structure ได้ แต่ตัวนี้มันจะมีปัญหาอยู่เล็กน้อยก็คือตัว working plan นะครับ มันจะล็อกตามหน้าจอที่เราโฟกัสไว้ ทีนี้ถ้าเราจะสร้างไอ้ตัวอะไรก็ตามนะครับ เราควรจะทำการกดตรงลูกตัวนี้ เช่นเราเขียนตัว footing ลงบนตัว top นะครับ แล้วเราก็ทำการกดไอ้ตัว footing มาใหม่นะครับ มันก็จะอยู่บน top อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ทีนี้มันต้องอยู่ตามมุมของเราครับ เพราะว่า draft มันจะเป็นล็อกแปลนเอาไว้นะครับ ต่อมาเราก็ทำการวาง footing ลงไป ซึ่งปกติแล้วนะครับ บางคนก็จะกดปุ่มลงไปนี่อยู่ที่00ผมก็เช็คปุ่ม 00 ลงไป ก็จะทำการสร้างตัวลงไปนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมจะไม่ค่อยชอบนิยมใช้เท่าไหร่ เพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาเราสร้าง ด้วยตัวของ footing ด้วยคอนกรีตด้วย structure ด้วยปุ่มของ FreeCAD เนี่ยได้เป็นชิ้นตัวนี้นะครับ มันจะทำให้ face ชิ้นส่วนกระโดดไปกระโดดมานะครับนั้นเทคนิคของผมที่ใช้คือผมจะลบตัวนี้ทิ้งก่อน แล้วก็ปรับมาที่ตัว workbench คือตัว part workbench แล้วหลังจากนั้นก็จะมากดที่ตัว cube ครับ กดตัวที่ตัว cube พอกดปั๊บนะครับ มันจะสร้างตัวชิ้นส่วนสี่เหลี่ยมที่เล็กมากขึ้นมาชิ้นหนึ่ง เรามาเลือกที่ฝั่งด้านซ้ายที่ตัว Object นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ตัว Data หลังจากนั้นก็เลื่อนมองหาเจ้าตัวบนบริเวณตัว length นะฮะ length ตัวนี้มันอยู่ที่ 10 มิลเล็กเกินไป เราก็ปรับไปที่ประมาณ 1,000 มิลหรือ 1 เมตรนะครับ ตามขนาดของคอนกรีตเรา ตัวนี้ก็ปรับเป็น 1,000 ส่วนนี้ก็ปรับความลึกเป็น 300 เราก็จะได้ขนาดคอนกรีตขึ้นมานะครับ เป็นตัวบล็อกขนาดเหมือนเท่ากับคอนกรีต แต่ตำแหน่งนะฮะยังไม่ได้ เราต้องปรับตำแหน่งก่อน ปรับที่เจ้าตัว placement ของมัน ปรับ placement นะครับ ที่ position นะครับ ตำแหน่ง x เดี๋ยวเราเลื่อน x มา x ตัวนี้นะครับ ให้เลื่อนเป็นลบ 500 อีกด้านหนึ่ง y นะครับ ก็เป็นลบ 500 เห็นไหมครับ มันจะขยับออกมา ส่วน z นะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันอยู่บนหลังคานนะครับ เอ้ยหลังตัว footing เราก็ drop ลงไปลบ 300 จะเห็นได้ว่าตอนนี้ก้อน cube ของเรานะครับ จมอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วจุดอ้างอิงของมันนะครับ อยู่ที่หลัง footing พอดี ต่อมาปรับเจ้าตัว workbench ให้กลับมาเป็นที่ arc workbench แล้วเราก็เลือกที่ตัว cube หลังจากนั้นกดสร้างเจ้าตัว structure ด้วยปุ่มตัวนี้ปั๊บ structure ตัวนี้จะไปห่อตัว cube เราเมื่อกี้นะครับ cube จะเป็นสมาชิกย่อยที่เอาไปสร้างเป็นตัว structure เทคนิคนี้จะทำให้ตัว ชิ้นส่วนคอนกรีตเราเมื่อเสริมเหล็กเข้าไปแล้วมันจะไม่ค่อยกระโดดฮะ ต่อมาถ้าเราจะใส่เหล็กเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมองไม่เห็นนะครับ เราก็มาปรับที่ตัววิว หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างให้เจอ transparency เมื่อเจอแล้วก็ปรับเป็นสักเบอร์ 80 ครับ ให้โปร่งใสสัก 80 เอาละครับ ตอนนี้คอนกรีตเราจะเหมือนก้อนวุ้นเวลาเราใส่เหล็กเสริมเข้าไป เราจะมองเห็นเหล็กเสริมด้านใน ตอนนี้เราก็จะเริ่มทำการใส่เหล็กเสริมรูป shape ตัว U นะครับ วิธีใส่เหล็กเสริมก็คือแตะที่ผิวสักด้านหนึ่งย้ำนะครับที่ผิว ถ้าเป็นแบบนี้คือเลือกทั้งก้อนไม่ได้ คลิกอีกทีเอาแค่ที่ผิวพอที่ผิว แล้วหลังจากนั้นก็drop เจ้าตัว Reinforce AddOn ตัวนี้ครับ ก็เลือกตัว U shape rebar ใส่เข้าไปครับ กดปุ๊บขึ้น Dialog มาแล้วครับ พอขึ้น Dialog นะครับ ก็ป้อนตามค่าที่เรากำหนดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ค่าด้านหน้าตัวนี้ผมใส่เป็นระยะหุ้ม 50 แล้วก็บวกด้วยตัว diameter 9 หาร 2 แล้วก็บวกด้วย 3 คูณด้วย 9 ต่อมาด้านขวา ด้านขวาก็จะเป็น 50 บวกด้วย 9 หาร 2 ตัวนี้เดี๋ยวมันเหมือนกันอีกผมขอ Copy ไว้ครับ แล้วก็ไปวางตรง left แล้วก็วางตรง bottom ส่วน top ตัวนี้จะมีแค่ 50 พอ เพราะเป็นปลายบน ต่อมานะครับ rounding ตัวนี้ใช้ 3 จริงๆ แล้วเท่าไปต้องประมาณ 3.5 ฮะ diameter ตัวนี้ก็คือ 9 ของเหล็กเรา ส่วนจำนวนเส้นใช้แค่เส้น โทษที 6 เส้นฮะ ในตามแบบก่อสร้างเรา 6 เส้น หลังจากนั้นเราก็ไปกดปุ่ม apply ฮะ ก็จะเห็นว่ามีเหล็กปรากฏขึ้นมาละ เหล็กที่ปรากฏขึ้นมา ถ้าเป็นเหล็กที่ถูกต้องตามเราต้องการก็ตอบโอเคไป แต่ถ้าไม่ได้ก็เซตหน่อยนิดหน่อยครับ ต่อมาทำเหล็กอีกทิศหนึ่งครับ แตะที่ผิวอีกด้านหนึ่งของเจ้าตัวคอนกรีต footing แล้วหลังจากนั้นก็ไปเรียกเมนู U Shape Rebar ปรากฏ Dialog ขึ้นมาทำในลักษณะเดียวกันก็ป้อนเข้าไปครับ ด้านนี้ 50 บวกด้วย 9 หาร 2 diameter หาร 2 แล้วก็บวกไปอีก 3 เท่า คูณด้วย 9 แล้วด้านซ้ายก็เป็น 50 บวกด้วย 9 หาร 2 แต่ฝั่งด้านนี้ Copy ไว้ก่อน แล้วก็ Ctrl V ส่วนเจ้าตัว bottom ตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเหล็กชั้นที่ 2 ต้องบวกเข้าไปอีก 1 diameter เพราะจะ turn อยู่ด้านบนเหล็กอีกชุดหนึ่ง ส่วนด้านบนนะครับก็ 50 พอระยะหุ้มถึงปลาย rounding ใช้เป็น 3 แล้วก็ตัวนี้นะครับ 9 diameter เหล็กเราใช้จำนวนทั้งหมด 6 เส้นครับ กลับไปข้างบนนะครับ กดปุ่ม apply ก็จะได้เหล็กปรากฏขึ้นมา จะเห็นได้ว่าเหล็กเสริมอีกชุดหนึ่งก็จะ turn อยู่บนเหล็กเสริมอีกชุดหนึ่งพอดี ทีนี้เราก็จะเห็นได้ว่าขอปิดตัวนี้ก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้ฮะที่ผมทดเข้าไปอีกระยะเท่ากับ3 rounding นะตรงนี้ฮะมันจะทดหลบเข้ามา ถ้าไม่หลบเข้ามาเนี่ยมันจะลอยอยู่นะครับ ส่วนใหญ่คนที่ทำครั้งแรกเนี่ยจะเลื่อนมาแค่ระยะหุ้มนะครับ ไม่ได้ทดระยะตัวนี้รอไว้ ต่อมานะครับ เราก็ทำไอ้เจ้าตัวเหล็กอีกชุดหนึ่งก็คือเป็นเหล็กรัดรอบครับ เหล็กรัดรอบเดี๋ยวเราจะใช้เหล็กปลอกแทนนะ ใช้เหล็กปลอก stirrup ตัวนี้ครับวง เอาละมาป้อนพารามิเตอร์กันนะครับ left ด้านนี้ก็คือเท่ากับ 50 ระยะหุ้ม แล้วก็บวกด้วยเหล็ก ที่เป็นเหล็กหลักยืน 9 อันนี้ไม่ต้องหาร แล้วก็บวกด้วยเหล็กรัดหาร 2 ครับ ตัวนี้เราใช้รัดรอบเรา Copy มาเลยครับ ด้านขวา ด้านบน ด้านล่าง ส่วนตัว front cover อันนี้ drop ลงไปก่อนประมาณสัก 10 เซนนะครับ ส่วนตัวนี้ใช้เบอร์ตั้งฉากก็คือตัวมุมนะครับมันจะมีงอขอกับงอฉากนะครับ ส่วน bend factor ใช้ตามนี้ไปเลย ส่วน diameter ตัวนี้ใช้เบอร์ 9 ครับ เหล็ก9รัดรอบ แล้วก็ใช้แค่เส้นเดียวจำนวนเส้น หลังจากนั้นฮะขึ้นมาข้างบนแล้วก็กด apply ดูฮะ ก็จะปรากฏเหล็กขึ้นต่ำไปนิดนึง ถ้าต่ำไปนิดนึงต้องปรับตัวฟอนต์ฮะ ฟอนต์ตัวนี้100ก็ขอเหลือแค่ประมาณ 7 เซนแล้วกัน 70 มิล 70 มิลไปกด apply ดูฮะ drop กลับขึ้นมาแล้วครับ โอเค ทีนี้ก็จะเห็นได้ว่าเราก็ได้เหล็กเสริมในฐานรากเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ทำการปรับสีหน่อยก็ดีนะครับ อย่างเช่นเหล็กไอตัว stirrup ตัวนี้ ถ้าเป็นสีน้ำตาลเราก็เอาสักสีหนึ่งครับ มันจะได้ดูไม่กลมกลืนกันเป็นเหล็กอีกชนิดหนึ่ง ทีนี้ถ้าเหล็กอีก2ชุดมันเป็นเหล็กที่มีความยาวไม่เท่ากัน อยากจะสื่อสารให้รู้ว่ามันเป็นคนละชุด เราก็ไปปรับสีให้มันเป็นสีคนละชุดนะครับ ปรับสีไปให้เป็นสีคนละชุดกัน เราจะได้รู้สึกว่ามันเป็นเหล็กคนละชุดกันนะครับ แบบนี้เป็นต้นครับ เอาละครับ ให้นักศึกษาไปลองฝึกสร้างฐานรากในตัว FreeCAD ดูนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็จบการนำเสนอสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ ก็ ให้นักศึกษานะครับไปทดลองทำแบบฐานราก เสริมเหล็กด้วย FreeCAD ดูนะครับ ในอนาคตก็เผื่อเอาไว้ใช้งานได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ